สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนกันในรายวิชาพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ สองหัวข้อใหญ่ที่เราจะต้องเรียนกันในบทเรียนนี้ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตา และก็การฝึกให้มีสติและสมาธินะคะ เรามาดูเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 1 ก่อนเลยนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตานะคะ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยมีประโยชน์ที่ทำให้มีสมาธิจิตใจของเราผ่องใสไม่ฟุ้งซ่านนะคะ เมื่อปฏิบัติเป็นประจำจะทำให้มีสติปัญญาดี สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสตินะคะ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการฝึกบริหารจิตเจริญปัญญา และก็เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ มาดูบทนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ เด็กๆคงเคยจะได้ยินกันบ่อยนะคะ บทนี้ก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะคะ เราต้องกล่าวทั้งหมด3จบนะคะ แต่ตรงนี้คุณครูขอ แค่บทเดียวเพื่อเป็นแนวทางให้เด็กๆแล้วกันนะคะ ทีนี้บทสวดต่อไปนะคะ ก็เป็นบทสวดบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ตรงนี้คุณครูไม่ต้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆสามารถที่จะอ่านเองได้นะคะ บทต่อไปก็จะเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณนะคะ ต่อไปก็เป็นบทสรรเสริญพระธรรมคุณนะคะ ต่อไปเป็นบทสรรเสริญพระสังฆคุณนะคะ เด็กๆสามารถอ่านเองนะคะ บทสวดมนต์ตรงนี้คุณครูไม่ต้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ต่อไปเป็นบทสวดแผ่เมตตา ตรงนี้น้องก็สามารถอ่านเองได้นะคะ ต่อไปหัวข้อที่2นะคะ การฝึกให้มีสติและสมาธินะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ความหมายและประโยชน์ของสตินะคะ สติหมายถึงอะไรคะ สติหมายถึงความระลึกได้ สำนึกรู้อยู่เสมอ ไม่ประมาท ไม่เผลอ และทำสิ่งที่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ ประโยชน์ของการมีสติ ประโยชน์ของการมีสติ 1 รู้ตัวอยู่ว่ากำลังทำอะไรนะคะ มีสติควบคุมตัวเองให้ทำแต่สิ่งที่ดี 2 มีความจำดี เรียนรู้ได้รวดเร็ว ทำงานได้สำเร็จ 3 จิตสงบมั่นคง รู้จักควบคุมอารมณ์ได้ 4 เป็นคนรอบคอบไม่ประมาทนะคะ ความหมายและประโยชน์ของสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจ มั่นต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ ประโยชน์ของสมาธิ 1. จิตใจสงบ 2. มีสมาธิในการเรียน ทำให้เรียนรู้ได้รวดเร็วและเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนได้ดีนะคะ 3. อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบจิตใจ การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยการนับลมหายใจนะคะ การฝึกสมาธิเป็นการฝึกให้จิตใจเกิดสมาธิมีความมุ่งมั่นแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ การนับลมหายใจก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถปฏิบัติได้ง่าย ๆนะคะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1. เลือกสถานที่ที่สงบไม่มีเสียงดังรบกวน 2. ให้นักเรียนนั่งขัดสมาธิ โดยให้ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ลำตัวตั้งตรงนะคะ 3. กำหนดลมหายใจเข้าออกดังนี้นะคะ ขณะหายใจเข้าให้นับ 1 หายใจออกนับ 1 ให้นับเป็นคู่ๆนะคะ จนไปถึงหายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 นะคะ เมื่อถึง 5 แล้วให้เริ่มนับใหม่ เป็นหายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 นะคะ ทีนี้ให้เรานับถอยกลับไปจนถึงหายใจเข้านับ 1 หายใจออกนับ 1 นะคะ โดยให้นับเป็นคู่สลับกันไปมา หรืออาจภาวนาในใจโดยขณะหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธนะคะทำไปเรื่อยๆจนจิตของเราสงบนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกการยืน การเดิน การนั่ง การนอนอย่างมีสตินะคะ การยืน เดิน นั่ง และก็นอนเนี่ยเป็นอิริยาบถที่เราปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การฝึกสติตามหลักพระพุทธศาสนา โดยการยืน การเดิน การนั่ง การนอน จะทำให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ การฝึกสมาธิโดยการยืน การเดิน การนั่ง การนอน มีวิธีการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ การยืนเห็นไหมคะ การยืน ยืนตัวตรง ขาชิด มือขวาทับมือซ้าย มีสติกับท่ายืน ภาวนาว่า ยืนหนอ ยืนหนอนะคะ รู้ตัวกับท่ายืนของตัวเองนะคะ ต่อไปการเดิน การเดินให้เอามือขวาทับมือซ้าย จิตอยู่ที่เท้าของทุกย่างก้าว มีสติตั้งมั่น ภาวนาว่าเดินหนอ เดินหนอนะคะ ให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปเป็นการนั่ง การนั่งให้นั่งกาย นั่งตั้งกายให้ตรงนะคะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย มีสติรู้ตัวว่านั่ง ภาวนาว่านั่งหนอ นั่งหนอนะคะ ให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปการนอนนะคะ การนอนก็นอนยกมือวางบนท้อง มีสติรู้ว่านอน ภาวนาว่านอนหนอ นอนหนอ ให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การคิด การอ่าน การถาม และก็การเขียนนะคะ ในการศึกษาเล่าเรียน นักเรียนควรมีสมาธิในการฟังครู คิดตามที่คุณครูสอน ถามเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะคะ เขียนเพื่อกันลืม และอ่านหนังสือเพิ่มเติม ซึ่งเป็นวิธีที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ การฝึกให้มีสมาธิขณะเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะลูก ฟังอย่างตั้งใจใส่ใจให้รู้ว่าฟังเรื่องอะไร ได้อะไรจากการฟังนะคะ 2. อ่านอย่างตั้งใจใส่ใจให้รู้ว่าได้อะไรจากการอ่าน 3. คิดตามเรื่องที่ได้ฟังที่ได้อ่านอย่างมีเหตุมีผลอย่างตั้งใจ 4. ถามในสิ่งที่สงสัย ฟังคำตอบอย่างตั้งใจนะคะ 5. เขียนบันทึกสิ่งที่ได้จากการฟัง อ่านคิดถามอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นข้อมูลและป้องกันการลืมนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียนนะคะ มีทั้งหมด 5 หัวข้อที่คุณครูกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะคะ 5 หัวข้อเนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่ดีมากเลยสำหรับเด็กๆนะคะ ให้ทุกคนตั้งใจทำตามหัวข้อทั้ง 5 นี้นะคะ ก็จะทำให้การเรียนของหนูประสบความสำเร็จนะคะสำหรับเนื้อหาของบทเรียนนี้ก็ หมดลงเพียงแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะครูปอก็มีภาระงานให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะลูก ภาระงานของคุณครูก็คือคำถามท้ายบทหน้าที่ 45 และก็ 46 นะคะ คุณครูพิมพ์ผิดนิดนึงตรงนี้นะคะ 45 และ 46 นะคะ เด็กๆ ให้น้องทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นคำถามท้ายบทหน้าที่ 45 และก็ 46 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาพระพุทธศาสนานะคะ อย่าลืมนะคะลูกมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้หนูทำเลยนะคะ หนูจะได้ไม่มีภาระงานค้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ